Trading เนี่ยเราก่อตั้งมา สามสิบ กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นองค์ความรู้มันสะสมมาเรื่อยๆ แต่ปัญหาคือความรู้เนี่ยมันไม่ใช่ความรู้ที่เกิดจากการเรียนในห้องเรียน หรืออ่านจาก textbook แค่นั้นนะฮะ ใหญ่ๆ คือความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ของพนักงานเราที่ทำงานตามที่ต่างๆ ถ้าเกิดพนักงานเหล่านี้ย้ายหรือออกไปที่อื่นอย่างเงี้ยความรู้พวกนี้มันหายหมดเลย เราก็เลยมีแนวคิดว่าเออมันคงจะดีกว่านะถ้าเกิดเราเอาความรู้เนี่ยที่มันหลากหลายสถานที่หลายคนเนี่ยมารวมในที่ที่หนึ่งองค์ความรู้ของ Trading เนี่ยถ้าคนไม่มี background Trading เนี่ยค่อนข้างยากซับซ้อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำแอปพลิเคชันมาตัวหนึ่งเราเรียกว่า T-Learning สามหกศูนย์ T ก็ stand for Trading นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเก็บองค์ความรู้ของ Trading แต่เราจะสื่อออกมาในรูปแบบของ Infographic ทู ดี ทรี ดี ให้มันน่าสนใจให้มันเข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานสามารถจะมาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง
ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า T Smart Signage นะครับ ตัวเนี้ยเองเนี่ยมันเป็น activity ที่เป็นไฮไลท์ของหน่วยงานธุรกิจการค้าระหว่างประเทศของเรา
Trading เนี่ย asset ของเราคือคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงทุนในห้องนี้เพื่อเพิ่ม capability ของพนักงานของเรา ซึ่งคือ asset ของเรานั่นเองนะครับ Trading ที่สำคัญก็คือเรื่องของ communication เพราะเราต้องติดต่อสื่อสารกับลูกค้าตลอดเวลา เรามีออฟฟิศอยู่ตามที่ต่างๆทั่วโลกเลยนะครับ เรามีอยู่ที่สิงคโปร์ อาบูดาบี ลอนดอน มี rep office ที่จีน กำลังจะเปิด ยู เอส Office ต้นปีหน้า เพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารถือว่าสำคัญมากสำหรับ Trading ข้อมูลต้อง real time นะครับ เรามีจอที่ชื่อว่า ที บี ยู Market Live นะครับ ข้อมูลข่าวสารที่แบบ real time เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของทางด้าน Trading อะไรที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะสามารถที่จะส่งข้อมูลมาแบบ real time ให้นะครับ หรือไม่จะเป็นพวก breaking news ต่างๆ ทำให้พนักงานของเราเนี่ยสามารถ catch up หรือรู้สถานการณ์ต่างๆ ได้ทันท่วงที อันนี้ค่อนข้างสำคัญมากนะ เพราะว่าจริงๆอะ Trading โดยเฉพาะ Trading เนี่ยการตัดสินใจมันก็ based on ข้อมูลนะเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้น input ผิด output ไม่มีทางถูกนะฮะ และณวันนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย เพราะว่าข้อมูลเราปัจจุบันเนี่ยมันเยอะมาก มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะฮะ มันเยอะมากและต้องตัดสินใจที่เร็วมากนะครับ ในเรื่องของ speed ในเรื่องของ scope ก็อันนี้ก็คือต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ เรามี Intelligent Dashboard ที่สามารถทำห้องนี้เป็น War Room มาวางกลยุทธ์ของ Trading สมมุติว่าเรามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น เกิดสงครามที่อ่าวเปอร์เซีย ช่องแคบฮอร์มุสโดนปิด เรือน้ำมันเรา stuck อยู่ที่นู่นเนี่ยครับ เราสามารถที่จะเรียกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาใช้ห้องนี้ แล้วมอนิเตอร์เรือที่กลุ่มปตทจ้างนะฮะ เราสามารถ target ได้เลยแบบ real time ว่าเรือของเราติดอยู่ในนั้นหรือเปล่า เราเนี่ยในฐานะที่เป็น National Energy Security นะครับ ประเทศเราจะไม่มีทางขาดแคลนน้ำมันนะครับ ถ้าติดอยู่ดังนั้นเราต้องตัดสินใจอาจจะต้อง sourcing หรือหาแหล่งน้ำมันดิบจากแหล่งอื่นๆเข้าประเทศแทนนะครับ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าประเทศเราเนี่ยจะไม่ขาดพลังงานหรือขาดน้ำมันเข้าประเทศนะครับ ผมก็เชื่อว่าห้องนี้นะครับมันก็จะเพิ่มศักยภาพของพนักงานเรา แล้วก็จะนำพา Trading เนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ คือ Trading เนี่ยพันธกิจหลักของเราคือเป็น National Energy Security ให้ประเทศ คือให้พวกเรามั่นใจได้เลยว่าประเทศเราจะไม่ขาดแคลนเรื่องพลังงาน เรามีออฟฟิศข้างนอก เราจะนำรายได้จากต่างประเทศเข้ามาให้คนไทยนะครับ
ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน